มาดูกันค่ะว่าฟิลเลอร์รุ่นไหนเหมาะกับฉีดตำแหน่งไหนบนใบหน้าบ้าง ตำแหน่งฟิลเลอร์ใต้ตาจะเน้นเลือกรุ่นที่ไม่ฟูเยอะเกินไป ในชั้นกระดูกนะคะ ก็จะใช้ Lift Define Voluma ในชั้นไขมันจะใช้รุ่น Classic Core Volift และ Restore ซึ่งหมอจะเลือกให้เหมาะกับปัญหาโครงสร้างกระดูก กล้ามเนื้อ และชั้นไขมันของคนไข้ในแต่ละเคส เพื่อให้ใต้ตาเรียบเนียน ยิ้มไม่เป็นก้อน และเก็บรายละเอียดใต้ตาชั้นตื้นด้วย Revive หรือ Vitalize นะคะ ตำแหน่งต่อมาฟิลเลอร์ร่องแก้ม เป็นบริเวณที่ขยับเยอะบนใบหน้า จะเน้นเลือกรุ่นที่ทนต่อแรงขยับได้ดี ที่นิยมใช้ในชั้นกระดูกจะเป็นรุ่น Ultra Deep และ Voluma ในไขมันชั้นลึกจะใช้รุ่น Ultra Plus และ Volim และเก็บรายละเอียดด้วย Refine ในผิวชั้นตื้นนะคะ ตำแหน่งฟิลเลอร์ยกหน้างานผิว ฟิลเลอร์ยกหน้าจะนิยมใช้รุ่น Lift Volux Voluma และ Core ซึ่งฟิลเลอร์ Lift จะยกผิวได้ดีที่สุด แต่ก็จะอยู่สั้นกว่ารุ่นอื่นค่ะ ยกหน้าจะเป็นการฉีด support ตามแนวเส้นเอ็นที่สำคัญ เพื่อชดเชยกระดูกที่ยุบตัวลงตามอายุ จะทำให้ใบหน้ายกกระชับและดูเด็กขึ้น งานผิวฉ่ำจะนิยมใช้รุ่น Volite และ Revive โดยจากการทดสอบ Revive จะกระจายตัวได้ดีกว่า และทำให้ผิวฉ่ำได้มากกว่านะคะ
ในส่วนของฟิลเลอร์ขมับนะคะ จุดนี้จะฉีดลึกเข้าไปในชั้นกระดูก จะเน้นใช้ฟิลเลอร์ที่อยู่ได้นาน ฉีดในชั้นลึกก็จะมี Voluma Ultra Plus XC Neuramis แล้วก็ Intense ค่ะ ส่วนในชั้นตื้นก็จะเก็บรายละเอียดด้วย Restylane Refyne ค่ะ
สำหรับฟิลเลอร์คางและกรอบหน้า 2 จุดนี้เวลาฉีดแล้วจะช่วยให้ใบหน้าได้รูปคมชัดและมีมิติมากขึ้นครับ ในส่วนของกระดูกที่ยุบจะใช้ลิฟต์และโวลักซ์ในการเพิ่มความยาวของคางและความคมชัดของกรอบหน้า และถ้าหากคนไข้ต้องการเนื้อคางที่พุ่ง เราจะใช้ Define Voluma และ Core ที่มีความยืดหยุ่น ในการเพิ่มเนื้อคางและปรับลดการทำงานของกล้ามเนื้อคางที่หดเกร็งช่วยให้เนื้อคางมีความเนียนเรียบมากขึ้นครับ และต่อมาฟิลเลอร์ปาก ในเรื่องของความคมชัดของทรงและขอบปากแนะนำรุ่นคลาสสิก ส่วนในเรื่องของความฟูนุ่มของเนื้อ แนะนำ Define และ Volift ซึ่งจะกระจายตัวดีและไม่เป็นก้อนครับ หากต้องการเพิ่มความชุ่มชื้น ลดอาการปากแห้งแตกลอกเป็นขุย แนะนำรุ่นวิทาวครับ และสำหรับรุ่น Kiss ซึ่งเป็นฟิลเลอร์ที่ออกแบบมาสำหรับปากโดยเฉพาะ ก็จะได้ครบทั้ง 3 คุณสมบัติ และยังช่วยในเรื่องสีปากอมชมพูด้วยครับ
สำหรับฟิลเลอร์แก้มตอบ จะเป็นการเติมเพื่อทดแทนชั้นไขมันที่หายไปสำหรับคนที่ลดน้ำหนักครับ ต้องใช้รุ่นที่กระจายตัวได้ดี เนื้อนิ่มไม่เป็นก้อน ได้แก่รุ่น Volim Volip Volume RHA2 และ Neuramis ครับ การเติมแก้มตอบและขมับจะช่วยลดความเด่นของโหนกแก้มในบางเคสได้ด้วยครับ ฟิลเลอร์หน้าผากเป็นการฉีดใต้ชั้นเยื่อหุ้มกระดูกโดยเทคนิคขั้นสูง ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับการผ่าตัดเสริมหน้าผาก จะเลือกใช้รุ่นที่เนื้อละเอียดและกระจายตัวได้ดี ได้แก่รุ่นวิทาวและโวเบล่าครับ จะทำให้ผลออกมาเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาติไม่ต้องผ่าตัดพักฟื้นนานๆครับ